ที่นี่ริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ที่ศาลากลางสมุทรปราการค่ะ ตอนนี้น้ำน้อยนะคะ น้ำลงค่ะ ที่เราเห็นไกลๆตรงนู้นนะคะ พระสมุทรเจดีย์ค่ะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แดดร่มลมตก บรรยากาศนะคะ ที่ศาลากลางสมุทรปราการ นั้นหอชมเมืองค่ะ เรามาเที่ยวที่นี่นะคะ ได้ทั้งริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยา หอชมเมืองค่ะ บรรยากาศในศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการตอนเย็นๆค่ะ ถ่ายเพื่อนๆดูนะคะ ที่นี่ริมเขื่อนนะคะ เขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ปลายสุดของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะคะ มีกระเป๋าน้องๆโรงเรียนสปวางอยู่แถวนี้ด้วย ถิ่นเข้ามาเด็กสปนะคะ เสด็จรัชกาลที่ห้านะคะ สาธุเจ้าค่ะ เรามาเที่ยวริมเขื่อนเรียบร้อยแล้ว เราจะกลับไปที่รถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ที่นี่ค่ะ ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ อาคารที่ทำการนะคะ เราเดินมาจากริมแม่น้ำนะคะ เพื่อนๆจะมองเห็นหอชมเมืองค่ะ ขึ้นไปนะคะ สวยมาก วิวแม่น้ำจะสวยมากค่ะ แล้วก็จะมีนิทรรศการความเป็นมาหลายๆด้านให้ชมนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศที่ศาลากลางสมุทรปราการนะคะ ตรงนู้นจะเป็นรถไฟฟ้าค่ะ ทางรถไฟฟ้าเดี๋ยวเราจะไปด้านนู้นกันเลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามศาลากลางนะคะ ก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ เราจะมาติดต่อราชการกันที่นี่นะคะ นี่ค่ะ สกายวอล์ก เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส กลับกันนะคะ ชมรถไฟฟ้าวิ่งผ่านกันนิดนึงค่ะ ออกจากสถานีปากน้ำวิ่งสถานีศรีนครินทร์ค่ะ จะมีบันไดเลื่อนให้เราได้ขึ้นไปแล้วค่ะ ก็รู้กฎระเบียบนิดนึงนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อน เพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีปากน้ำค่ะ ชมบรรยากาศด้านล่างนะคะ ที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอีก ชื่นใจจัง วิวแม่น้ำ ขึ้นมาถึงบนสกายวอล์กแล้วค่ะ เดินไปยาวๆเลย แค่ได้เดินท่องเที่ยวแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ บรรยากาศนะคะ สามแยก หอนาฬิกาค่ะ หน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ ข้างบนนะคะ รถไฟฟ้ากำลังจะวิ่งเข้าสถานีปากน้ำค่ะ มาจากศรีนครินทร์ เข้าชานชาลาแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางที่กำลังสร้างอยู่ค่ะ จะลิงก์มาจากหอชมเมืองเลยค่ะ อีกหน่อยลงตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเดิน พื้นถนนแล้วค่ะ ลิงก์ไปเลย แต่ถ้าเรารอไม่ได้เรามาตอนนี้เราก็เดินกันนิดนึงค่ะ นั่นนะคะ ทางเขียวๆนะคะ อันนั้นคือกำลังสร้างอยู่ จะลิงก์จากหอชมเมือง ให้พวกเราเดินกันได้แบบสบายๆเลยค่ะ รถสาย ยี่สิบห้า ค่ะ มุ่งเข้ากรุงเทพเราเดินกันต่อนะคะ ไปที่สถานีปากน้ำ กลับไปที่สำโรงค่ะ เพื่อนๆจะต่อกลับไปสีเหลืองก็ได้ หรือจะไปเที่ยวอิมพีเรียลต่อก็ได้ สถานีปากน้ำค่ะ เห็นธงชาติสวัยสวัยนะคะ บรรยากาศด้านล่างนะคะ ที่สถานีปากน้ำมีเซเว่นด้วย หิวก็ลงไปซื้อน้ำกินก่อนได้เลย อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่นะคะ บ้านช่องบ้านเรือน เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ห้องจำหน่ายตั๋วแล้วนะคะ จากตรงนี้ปากน้ำนะคะ เราจะขอตั๋วไปที่สำโรงฟรีค่ะ อย่างที่บอกว่าสำโรง เพื่อนๆที่มาจากสีเหลืองก็ กลับ ไปขึ้นสีเหลืองได้ หรือยังไม่กลับเราไปเที่ยว Imperial ต่อกันนะคะ ติดสถานีปากน้ำนะคะ มีวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการด้วยค่ะ โอ้มีมีการสอนวิชาช่างหลายอย่างเลยค่ะ คอร์สละหนึ่งบาทเองเท่านั้นล่ะค่ะ เพื่อนๆสนใจมาติดต่อได้เลยนะคะ บรรยากาศในสถานีปากน้ำค่ะ น้องๆรอดอ วันนี้วันเสาร์นะคะ น้องๆเรียนรอดอกัน สวัสดีเพื่อนๆไปที่ตรงนี้นะคะ เราจะมุ่งหน้าสีเหลืองหรือ Imperial สำโรง ขึ้นฝั่งไปคูคตนะคะ สวัสดีค่ะ